วันนี้มาแจกสูตรน้ำก๋วยเตี๋ยวแห้งที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆด้วยค่ะอัตราส่วนขึ้นให้ด้านบนนะคะ
อัต
ตามนี้เลยนะคะ ไม่ต้องปรับปรุงอะไรเพิ่มเติมเลยสำหรับครัวแม่ก้อยนะคะ มองว่าสูตรนี้อร่อยเด็ดสุดๆไปเลยค่ะ สามารถทำทานได้ สองถึงสาม จานเลยนะคะ นี่เสร็จแล้วเราก็จะนำไปเคี่ยวนะคะ ทุกคน
ใช้เวลาเคี่ยวไฟแป๊บเดียวก็ได้น้ำก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆแบบนี้แล้วค่ะ
น้ำก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วเรามาเตรียมลวกผักลวกเส้นกันเลยค่ะ วันนี้ก็จะเป็นเมนูเส้นเล็กนะคะ แล้วก็จะใส่กระเทียมเจียวค่ะทุกคน เส้นเล็กแม่ก้อยซื้อมาห่อหนึ่งนะคะ ทำได้หลายเมนูมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่อยากเก็บไว้นานนะคะ ก็พยายามหาอะไรที่เป็นเกี่ยวกับเส้นเล็กมาทำทานนั่นเองค่ะ ตามด้วยลูกชิ้นปลานะคะ แล้วก็ใส่ลูกชิ้นจุกๆแบบนี้เลยวันนี้มีแต่ลูกชิ้นนะคะ
วัน
ใครมีเนื้อหรือมีหมูสามารถใส่ลงไปได้เลยค่ะ เพิ่มความอร่อยให้กับก๋วยเตี๋ยวแห้งของเรานั่นเองนะคะ วันนี้เป็นการเคลียร์เส้นของแม่ก้อยค่ะ เพราะว่าเส้นซื้อมาหนึ่งห่อ ต้องรีบหาอะไรทำทานนะคะ ไม่งั้นเขาก็จะขึ้นราแล้วก็เสียทิ้งไปเปล่าๆเนาะ อันนี้ก็คือขาดไม่ได้เลยนะคะ กระเทียมเจียวแล้วก็ถั่วนะคะ ทุกคนเป็นเมนูที่เข้ากันมากๆเลยนะคะ กับเมนูก๋วยเตี๋ยวแห้งเนาะ แล้ววันนี้นะคะจะบอกว่ามันอร่อยมากๆนะคะ วันนี้แม่ก้อยได้เป็นสองจานใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ เมนูนี้อร่อยแล้วก็ทำง่ายนะคะ ส่วนน้ำนะคะสามารถทำเยอะๆเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ขวดนะคะ ใส่ภาชนะแช่ตู้เย็นเก็บไว้ทานได้นานๆนะคะ
ส่วนแม่ก้อย
สะดวกมากๆเลยเนาะ หิวเมื่อไหร่ก็ทำทานได้เลยนะคะ แต่เหมาะสำหรับคนที่อยู่หอมีเวลาน้อยนะคะ สามารถทำทีละเยอะๆแล้วก็เก็บใส่ภาชนะแช่ตู้เย็นได้ค่ะ